ความจำเป็นและความเหมาะสมสอดคล้องกับการยอมรับของสังคม คือเหตุผลที่นายทาคุมิ คิโมโตะ รัฐมนตรีสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นยืนยันว่า ผู้หญิงยังจำเป็นต้องสวมรองเท้าส้นสูงในที่ทำงาน หลังกระแสแฮชแท็กคุทูให้ผู้หญิงกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน ลงชื่อผ่านแคมเปญออนไลน์เรียกร้องให้กระทรวงห้ามบริษัทต่างๆออกกฎว่ารองเท้าแบบใดบ้างที่พนักงานหญิงจะสามารถสวมใส่ได้บ้างในที่ทำงาน กระแสแฮชแท็กคุทูเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา หลังยูมิ อาชิกาวะ นักแสดงและนักเขียนวัย สามสิบสอง ปี ทวีตข้อความบอกเล่าถึงความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญจากการสวมรองเท้าส้นสูง สอง นิ้วตลอดเวลาที่ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรม ข้อความนี้ถูกรีทวีตไปหลายพันครั้ง ผู้หญิงบางคนโพสต์ภาพเท้าของตัวเองที่มีแผลถลอกจากการสวมส้นสูง พร้อมติดแฮชแท็ก จึงเกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง โดยที่คุณอิชิกาวะกล่าวว่า หวังว่าการรณรงค์นี้จะเปลี่ยนบรรทัดฐานทางสังคมได้ ทำให้คนเลิกมองว่าการที่ผู้หญิงสวมรองเท้าไม่มีส้นกลายเป็นเรื่องที่เสียมารยาท โดยคุทูมาจากการผสมของคำว่าคุตซูในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าเจ็บปวด และคุตสึแปลว่ารองเท้า แม้บริษัทหลายแห่งในญี่ปุ่นจะไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนให้พนักงานหญิงสวมใส่ส้นสูง แต่ที่ผ่านมาพนักงานหญิงก็จำเป็นต้องสวมส้นสูง เพราะถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ไปทำงาน
รู้สึกว่าจริงๆอะเราสามารถเลือกใส่เองก็ได้ว่าจริงทำไมเราต้องใส่แต่ส้นสูงอะมันมันเมื่อยอะ
ใช่ เออ
เราอยากใส่รองเท้าแตะบ้างผ้าใบบ้างอะไร
คุณคิดยังไงกับการที่ผู้หญิงต้องใส่ส้นสูงเวลาไปทำงานคะ
คิดไม่ออก
อืมคิดว่ามันต้องมองที่บริบทของงานนะครับว่า มันมันเป็นงานแบบไหนคือถ้ามันเป็นงานบริการที่มันต้องรักษาภาพลักษณ์เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใส่ส้นสูงหรือเปล่าเพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือการใส่ส้นสูงเนี่ยมันช่วยปรับบุคลิกภาพเพราะว่าถ้าเราใส่ส้นสูงขึ้นมาเนี่ยมัน มันจะเหมือนเป็นการว่าต้องยืนตรงโดยอัตโนมัติอะ
อืม
แล้วงานบริการมันก็คือมันต้องการภาพลักษณ์ใช่ไหมครับ มันก็จำเป็นที่ต้องใส่ส้นสูงเพื่อให้มีภาพลักษณ์ที่ดี แต่ว่าถ้าเป็นงานในส่วนของการทำงานออฟฟิศหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี ตลอดเวลา ฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ส้นสูงในการทำงานทั้งวัน เพราะว่า คือเนื้อหาในงานออฟฟิศเนี่ยมันเป็นงานเอกสาร ฉะนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องไปดูที่เนื้องานในส่วนนั้นมากกว่าการที่จะมานั่งดูภาพลักษณ์ของอ่าผู้หญิงอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับผู้ชายแล้วในบางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องใส่รองเท้าที่มีการเสริมส้นเหมือนกันแต่ว่า มันก็จะไม่มีความ อ่ายุ่งยากเท่ากับผู้หญิงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ มันก็อยู่ที่สิทธิ์ของแต่ละคน